หมอนรองกระดูกเสื่อมรองกระดูกทรุดกระดูกสันหลังมันทรุดไปเบียดเส้นประสาทประสาทก็จะเกิดการตีบแคบทำให้เกิดอาการปวดร้าวลงขาเราก็ต้องทำการยึดตัวกระดูกสันหลังปล้องนั้นเข้าด้วยกันคือการวิธีการทำ TLIF ซึ่งใส่สกรูยึดกระดูกสันหลัง2ปล้องนำหมอนรองกระดูกที่มีปัญหานั้นออกเสร็จแล้วก็ใส่หมอนรองกระดูกเทียมเข้าไป สวัสดีครับผมนายแพทย์ประวิน เกษมพิพัฒน์ชัยนะครับเป็นแพทย์ประจำศูนย์กระดูกสันหลังโรงพยาบาลนครธนนะครับก็จะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับหัตถการของการเชื่อมกระดูกสันหลังส่วนเอวนะครับหรือที่เรียกกันภาษาอังกฤษว่า TLIF นะครับ สำหรับคนที่มีพยาธิสภาพจริงๆนะครับในส่วนของหมอนรองกระดูกหรือว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือว่าหมอนรองกระดูกปลิ้นที่มากดทับเส้นประสาทเนี่ยยังไงระยะเวลาเนี่ยต้องเป็นเกิน3เดือนแน่นอนซึ่งเรียกว่าอาการอันนี้ก็คือเรื้อรังละก็จะได้รับการวินิจฉัยโดยการเอ็กซเรย์แล้วก็ MRI นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าคนไข้เกิดเป็นภาวะโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือว่าหมอนรองกระดูกทรุดกระดูกสันหลังมันทรุดไปเบียดเส้นประสาทเนี่ยโพรงประสาทก็จะเกิดการตีบแคบขึ้นทำให้เกิดอาการปวดร้าวลงขาซึ่งวิธีที่หมอแนะนำคือการรักษา TLIF นี่เองครับ ถ้าสมมุติว่าคนเราเป็นโรคกระดูกสันหลังที่เสื่อมหรือว่ากระดูกสันหลังทรุดแล้วเนี่ยร่วมกับกระดูกสันหลังการเคลื่อนไปข้างหน้าหรือว่าเคลื่อนมาข้างหลังทีนี้เนี่ยการเคลื่อนของมันเนี่ยจะทำให้เกิดความไม่มั่นคงแล้วก็จะทำให้เกิดอาการปวดหลังแล้วก็อาการเส้นประสาทก็คืออาการปวดร้าวลงขาทีนี้เนี่ยการที่เราจะไปจัดการกับกระดูกสันหลังที่มันเคลื่อน อยู่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเวลาเราเคลื่อนตัวซ้ายขวาหรือว่าก้มหลังหรือว่าแอนหลังเนี่ยมันเคลื่อนเราก็ต้องทำการยึดตัวกระดูกสันหลังปล้องนั้นเข้าด้วยกันการนี้ก็คือการวิธีการทำ TLIF คร่าวๆก็คือเราจะใส่สกรูเข้าไปที่บริเวณกระดูกสันหลังปล้องที่มีปัญหาซึ่งใส่สกรูยึดกระดูกสันหลัง2ปล้องแล้วเราก็จะ นำหมอนรองกระดูกที่มีปัญหานั้นออกแต่เราก็ใส่หมอนรองกระดูกเทียมเข้าไปนะครับเพื่อทำการเชื่อมหรือว่ายึดกระดูกเข้าด้วยกันทำให้กระดูกของปล้องนั้นเนี่ยกลายเป็นกระดูกปล้องเดียวกันครับ วันนี้เอาคนไข้ ที่ทำ TLIF มาให้ดูนะครับคนไข้คนนี้เนี่ยมีอาการปวดบริเวณสะโพกแล้วก็ร้าวลงขาทั้งสองข้างนะครับเป็นมานานหลายปีละทีนี้เนี่ยก็เลยมารับการตรวจแล้วก็รักษาที่นี่ก็เลยได้ทำเอ็กซเรย์กับ MRI ไปอาจจะให้ดูเอ็กซเรย์นะครับลักษณะ ตรงบริเวณนี้เป็นหมอนรองกระดูกนะครับถ้าสังเกตว่าตัวหมอนรองกระดูกปล้องนี้คือปล้องล่างสุดอันนี้คือกระดูก L5 กระดูก S1 กระดูกปล้องนี้หมอนรองกระดูกเนี่ย แคบ ลงมากว่าปกติในความสูงมันจะอยู่ประมาณนี้ นะครับอย่างนี้เนี่ยสันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีกระดูกสันหลังเนี่ยเกิดการทรุดตัวลงนะครับเนื่องด้วยว่าถ้ากระดูกสันหลังทรุดตัวลงเนี่ยตัวหมอนรองกระดูกมีโอกาสที่หมอนรองกระดูกมันจะเสื่อมแล้วก็ปิ้นออกมาข้างหลังได้ถ้ายกตัวอย่างให้ดูเหมือนกับภาพใน ตัวโมเดลนี้นะครับ น่าจะเป็นปล้องล่างสุดปกติหมอนรองกระดูกเราก็จะมีความสูงอยู่ระดับนี้นะครับถ้าเกิดหมอนรองเสื่อมลงนะครับก็จะมีความสูงที่เตี้ยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยรากประสาทที่ออกมาเนี่ยอาจจะโดนบีบได้ทำให้เกิดการปวดร้าวลงขาพอมันเตี้ยลงตรงนี้ช่องมันจะแคบลง ส่วนใหญ่การรักษาแบบ TLIF ที่ทำกัน มากในปัจจุบันเนี่ยคนไข้กลุ่มสูงอายุกระดูกสันหลังเนี่ยเริ่มมีความเสื่อมทรุดลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกระดูกสันหลังทรุดลงมาเนี่ยก็ จะทำให้ตัวโพรงประสาทมันตีบแคบนะครับทีนี้เนี่ยการที่โพรงประสาทตีบแคบมันก็จะหนีบตัวเส้นประสาทและทำให้เกิดอาการปวดทีนี้เราต้องไปยกตัวโพรงประสาทนั้นขึ้นมาใส่ตัวหมอนรองกระดูกเทียมเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็เชื่อมกระดูกเข้าด้วยกันครับ คือสมัยก่อนเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยเป็นการผ่าตัดแบบเปิดเป็นการผ่าตัดแบบแผลใหญ่เพราะนั้นเนี่ยข้อดีของการทำ TLIF เนี่ยก็คือแผลเล็กนะครับเจ็บน้อยแล้วก็ฟื้นตัวไว เราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า O-arm Navigation นะครับเราไม่จำเป็นต้องเปิดแผลใหญ่เป็นคืบอีกต่อไปละเพราะนั้นเนี่ยกรีดแผลแค่ประมาณ1นิ้วหรือว่า2นิ้วแล้วแต่ ปล้องที่เราจะทำเราก็ใส่สกรูเข้าไปโดยใช้ O-arm Navigation ซึ่งตัวเครื่องมือนี้ชัดเลยว่าตัวสกรูที่เราใส่เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหนแล้วเราอยู่ที่ตำแหน่งไหนแล้วขนาดแผลถ้าเทียบกันสมัยก่อนฝ่ามือนึงการผ่าตัดด้วย TLIF เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ2นิ้วของหมอ3เซนถึง4เซนได้ครับก็จะมีแผลอยู่ที่2ข้างของบริเวณหลัง เนื่องด้วยว่าการผ่าตัด TLIF เนี่ยเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับมีการดมยาสลบแล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดค่อนข้างนานประมาณ 3-4 ชั่วโมงคนสูงอายุที่มีโรคประจำตัวต่างๆเนี่ยเช่นเบาหวานความดันไขมันจำเป็นที่จะต้องมาตรวจร่างกายก่อนผ่าตัดก็เช็คดูว่าหัวใจเรามีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าน้ำตาลเราคุมได้ดีไหมจะส่งผลต่อการหายของแผลหรือเปล่าอันนี้ครับต้องมาตรวจพบแพทย์ก่อนผ่าตัดเพื่อเตรียมตัวก่อนผ่าตัดอีกครั้งนึงครับ โดยการผ่าตัดตั้งแต่ ดมยาสลบแล้วเนี่ยจะให้คนไข้นอนคว่ำเราก็จะทำการปักเสาสัญญาณ ซึ่งเป็นตัวสัญญาณที่จะส่งสัญญาณการใส่สกรูในการใช้ O-arm Navigation เข้าไปครับการกรีดแผลความยาวประมาณ 2 ป้องนิ้วนะครับ2แผลหลังจากนั้นใส่สกรูเข้าไปทั้งหมด 4 ตัวยึดตัวกระดูกสันหลังเข้าด้วยกัน จากที่เราใส่สกรูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดโพรงประสาทเพื่อระบายโพรงประสาทให้มันโล่ง หลังจากนั้นเนี่ยจะใส่ตัวหมอนรองกระดูกเทียม เข้าไปแทนหมอนรองกระดูกที่เสื่อมแล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะยึดสกรูเข้าด้วยกัน ก็อันนี้ก็เป็นอันเสร็จการผ่าตัดครับ หลังการผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็คนไข้จะเข้าไปในห้องพักฟื้นนะครับ เพื่อดูว่าคนไข้มีปัญหาอะไรไหมจากการดมยาสลบนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะถูกย้ายขึ้นมาที่ห้องพัก ในคืนแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่อยากให้ทำอะไรเยอะ เพราะว่าคนไข้อาจจะมีการเจ็บแผลอยู่บ้างหลังจากนั้นเนี่ย1วันเราก็จะให้คนไข้เดินละนะครับ ในส่วนของวันที่2เนี่ยก็จะมีทีมกายภาพมาช่วยในการ ให้คนไข้ลุกหรือว่าช่วยกายภาพคนไข้ให้เดินอะไรอย่างเงี้ยครับคนไข้ก็สามารถที่จะเดินได้อาการเจ็บแผลหรือว่าปวดแผล น้อยมากๆอาจจะอยู่โรงพยาบาลประมาณ3วัน การผ่าตัดเนี่ยเสียเลือดไม่เยอะคนไข้ก็จะไม่เพลีย การกายภาพการฟื้นฟูการฟื้นตัวเนี่ยก็จะไวครับ หลังผ่าตัดแล้วเนี่ยการเชื่อมกระดูกแบบ TLIF เนี่ยกระดูกเนี่ยจะเชื่อมกันโดยดีเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาหลัง 6 เดือนขึ้นไปนะครับแต่ว่าหลังผ่าตัดเนี่ยก็จะมีตัวสกรูที่เป็นตัวที่ยึดไว้เพื่อไม่ให้ทำให้กระดูกเนี่ยมันเคลื่อนไว้อยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยการที่เราจะไป ก้มหลังหรือว่าไปยกของเนี่ยหมอก็ยังไม่อยากให้ทำอยู่ดีเพราะว่าอาจจะทำให้สกรูที่ใส่ไว้เนี่ยเกิดการเลื่อนหลุดหรือว่าถอนออกมาได้ครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ห้ามทำหลังผ่าตัดก็คือการไปก้มหลังหรือว่าการไปยกของหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับระยะสั้นคือห้ามแต่ว่าในระยะยาวก็ไม่ควรอยู่ดีครับ ตัวสกรูเนี่ยตัววัสดุที่เราทำผ่าตัดเนี่ยผ่านการรับรองตามมาตรฐานอยู่แล้วครับแล้วก็มีการใช้เป็นระยะเวลานานและผ่านการวิจัยทุกอย่างมาพร้อมแล้วว่าปลอดภัยสำหรับใช้ในคนไข้ได้อย่างแน่นอนสำหรับเรื่องการใส่สกรูถ้าสมมุติว่ามีบางคนกลัวว่าตัวสกรูเนี่ยจะไปทำอันตรายต่ออวัยวะอื่นๆหรือว่าเส้นประสาทอะไรก็ตามก็มีเครื่องมือที่เรียกว่า O-arm Navigation มาให้สกรูเนี่ยเข้าไปในกระดูกสันหลังเราได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ทำอันตรายต่อเส้นประสาทหรือว่าอวัยวะข้างเคียงครับ หมอเนี่ยจะนัดมาดูแผลสักประมาณ 1 สัปดาห์ครับเพื่อดูความเรียบร้อยของแผลว่าแผลติดกันดีไหมนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนัด 1 เดือน 6 เดือนแล้วก็ 1 ปี เพื่อที่จะเอ็กซเรย์ดูภาพว่าตัวสกรูเนี่ยอยู่ดีไหมหมอนรองกระดูกเทียมที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอยู่ในตำแหน่งดีหรือเปล่าและเวลา 1 ปีเนี่ยเราก็จะมา CT หรือว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูอีกครั้งว่าตัวกระดูกสันหลังที่เราทำการยึดเนี่ยมันเชื่อมติดกันดีไหมมีกระดูกงอกขึ้นมาทำหน้าที่เชื่อมกระดูกทั้งสองปล้องดีไหมครับสิ่งที่เราจะต้องทำ จริงๆก็คือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อแค่นั้นเองก็จะมีท่าออกกำลังจะมีการสอนให้อยู่แล้วครับมีการออกกำลังท้องออกกำลังหลัง กล้ามเนื้อที่อยู่ของหุ้มกระดูกสันหลังเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด360องศาถ้ากล้ามเนื้อทั้งหมดเนี่ยแข็งแรงมันก็จะช่วยพยุงไม่ให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยมีปัญหาก็จะเน้นย้ำแค่การออกกำลังกายหลังผ่าตัดเท่านั้นส่วนการกายภาพระยะยาวเนี่ยก็ไม่มีแล้วเพราะว่าผ่าตัดเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็ไม่จำเป็นครับในส่วนของการผ่าตัดเชื่อมกระดูกสันหลังส่วนเอวเนี่ยนะครับทำในคนไข้ที่มีภาวะหรือว่าเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือว่าหมอนรองกระดูกทรุดร่วมกับมีภาวะกระดูกสันหลังที่มีการเคลื่อนมีความไม่มั่นคงของกระดูกสันหลังนะครับทีนี้เนี่ยการผ่าตัดชนิดนี้เนี่ยต้องใช้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ของแพทย์ผู้ผ่าตัดนะครับคนไข้เนี่ยได้รับผลที่ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดกลับบ้านได้ครับ